คลิปนี้ก็มารวบรวมคลิปวิดีโอที่บางอันยังไม่ได้ลงนะคะ ก็ รวบรวมบอนสีแล้วก็บรรยากาศมาฝากด้วยนะคะ วันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมสวนแล้วก็จะรวบรวมรูปแล้วก็วิดีโอต่างๆของแม่พันธุ์แล้วก็ ลูกๆของเขามานะคะ อันนี้จะเป็นเพชรมณฑลค่ะ ส่วนต้นนี้จะเป็นดาราลายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่เศรษฐีนะคะ ก็จะเห็นว่า ใบดกๆสวยๆเลยนะคะ ไม้นอกตู้ชุดนี้ ถัดมาก็จะเป็นเดือนมกราคม พี่ๆถามกันมาเยอะนะคะ ยังไม่มีจำนวนนะคะ สีมหาโพธิ์ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ใบดกค่ะ ต่อไปจะเป็นราศีพฤษภนะคะ อันนี้ก็กำลังทำจำนวนอยู่นะคะ คล้ายๆกันกับราศีพฤษภก็จะเป็นอรุณชนะนะคะ อันนี้เป็นรักเธอเสมอค่ะ ดาราลายนะคะ ดาราลายก็ยังพอมีแบ่งอยู่นะคะ อยู่ที่200นะคะ ต้นลูกเขา นี่ค่ะก็ นี่ค่ะ พามาชมนะคะ มีแม่พันธุ์หลากหลายอยู่นะคะ ก็พามาชมนะคะอาจจะมีเสียงจิ้งหรีดเสียงอะไรแทรกนิดนึงนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เป็นคลิปวิดีโอยาวๆ จะถ่ายถึงค่ำเลยนะคะ นี่ค่ะ ชมเพลินๆไปก่อนนะคะ บางทีหนูก็ไม่ได้บอกชื่อนะคะ อย่างสีชมพูตัวนี้จะเป็นเทพธิดาค่ะ นะคะวาสุกีก็มีนะคะ อันนี้พระโมคคัลลานะนะคะกำลังทำจำนวนค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเสียงน้องหนูนะคะ ก็ฝากชมด้วยนะคะ
สวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่กับสวนบอนสีสถานีพิจิตรนะครับ วันนี้ก็จะมาชมต้นแม่เดือนมกราคมนะครับผมนี่ครับ นี่นะครับ ต้นแม่มกราคมลักษณะคือจะมีใบกลมนะครับ แล้วก็จะเป็นพื้นใบสีชมพูนะครับผม ต้นนี้สวยมากเลยนะครับผมต่อไปนะครับก็จะตามชมต้นแม่สาวลำปางนะครับ ต้นนี้ลักษณะเด่นคือมีจุดสีแดงนะครับผมพื้นใบจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็จะมีชมพูแซมด้วยนะครับผม นี่ครับผมสวยมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น ต้นแม่ของ นี่นะครับผมต้นนี้นะครับก็จะชื่อว่า สักครู่นะครับผมดาราลายนะครับผมนี่ครับ ตัวนี้ก็จะสวยมากเลยนะครับมีลักษณะคือมีกระดูกสีขาวนะครับผมมีพื้นสีชมพูนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมสวยมากเลยนะครับผมฝากติดตามสวนด้วยนะครับผมสวนอยู่จังหวัดพิจิตรนะครับผมสนใจสอบถามพันธุ์อะไรก็ โทรมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะเขียนเบอร์ไว้ที่หน้าคลิปนะครับ ผมครับ
โอ้โห โอ้ย
อุ้ย
ตอนนี้เราก็มารื้อหัว เพื่อเอาหน่อนะครับ หัวใหญ่มากครับ นี่มาถ่ายกันเลย
ล้างเลย
นี่ครับหัวใหญ่มากครับ
โอ้ย
นี่ครับนี่ครับ นี่ นี่ครับหัวใหญ่จริงๆครับ หน่อมาเต็ม
ค่ะก็ดูผ่าหัวล้างหัวแล้วนะคะ ก็พามาชมดารานพรัตน์นะคะ นี่ค่ะดารานพรัตน์นะคะ ก็จะมีกรมพระยาดำรงราชานุภาพด้วยนะคะนี่ค่ะอันนี้กำลังทำจำนวนอยู่นะคะ นี่ในกล้องก็จะมีถัดมาก็จะเป็นแสงพระพัฒสอนนะคะ อันนี้ตู้สูบน้ำใส่น้ำเต็มนะคะ ลืมปิด <laughs> ก็เลยเป็นแบบนี้นะคะกำลังดูดออกค่ะ นะคะปลูกบอนกันนะคะ ที่ปลูกเหยาะอยู่เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสตาร์เกิลจีนะคะ ก็ ใส่ไปในหน้าดินเลยนะคะ ไม่ต้องไปผสมนะคะ ก็เหยาะไม่ต้องเยอะนะคะ ไม่ต้องเยอะ เนี่ยค่ะ ใส่ขวดแล้วก็เหยาะเอานะคะ สะดวกดีค่ะ ก็วันนี้ ปลูก เพิ่งปลูกเสร็จนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ปลูกลงกระถาง4 นิ้ว เดี๋ยวก็เอาไปรดน้ำเก็บอีกทีนะคะ เดี๋ยวพาวันนี้ไม่แน่ใจว่าพ่อจะผสมเกสรหรือเปล่านะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวหนูมา ทำคลิปให้ชมนะคะ มาอัปเดตนะคะ วันนี้มาอัปเดต หายไปเลยนะคะ วันนี้เผื่อพี่ๆรออยู่นะคะ รอชมสวนพร้อมกันนะคะ วันนี้อาจจะมีคลิปชมสวนนิดเดียวนะคะ เพราะว่างานเสร็จค่ำเลยนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ ค่ำเลยนะคะ เดี๋ยวพามาชม ไม้ในสวนตอนยามค่ำนะคะ ก็ สีอาจจะ แบบว่าสีมืดไปนิดนึงนะคะ มืดไปนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ก็ เดี๋ยวพาชมไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็สวยดีนะคะ เป็นลูกไม้ค่ะ เป็นลูกไม้ ก็ส่วนเนี่ยค่ะ วันนี้ ขึ้นไม้เหลืองให้ก่อนเลยนะคะ ไม้เหลืองมีพี่ๆถามกันมาเยอะนะคะ เหลืองวันชนะนะคะ อยู่ที่180 บาทนะคะ180นะคะ เหลืองวันชนะ ต่อไปก็จะเป็นเหลือง เหลืองสดุดีนะคะ เหลืองสดุดี150 บาทค่ะ ไล่ไม้เหลืองให้ต้นคลิปเลยนะคะ วันนี้อาจจะมาไม่นานนะคะ เพราะว่ามืดๆนะคะ อันนี้ก็เหลืองเปมากรนะคะ เหลืองเปมากรก็ให้ไปที่150นะคะ อีกเหลืองหนึ่งนะคะ อีกเหลืองหนึ่งชื่อว่าเหลืองทวีวัฒนานะคะ ให้ไปที่150เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมี180อยู่เหลืองเดียวก็คือเหลืองวันชนะนะคะ นี่ค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ สีอาจจะ มืดๆมัวๆนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นปลาบู่ทองนะคะปลาบู่ทอง ปลาบู่ทองก็จะให้ไปที่ต้นละ100 บาทนะคะ ต้นลูกเขา มาดูไม้ยามค่ำมั่งนะคะว่า สีเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นชินบัญชรนะคะ ชินบัญชรนี่ค่ะอันนี้สวยมาก สุนทรภู่นะคะสุนทรภู่ชินบัญชรมีแบ่งอยู่ที่250สุนทรภู่จะอยู่ที่150 บาทนะคะ นี่นะคะบรรดา แม่พันธุ์นะคะแล้วก็ที่เห็นแหว่งๆไปนี่คือ เอาไปจัดเรียงทางด้านนู้นนะคะ ไฟมีดวงเดียวค่ะเลยอาจจะมัวๆหน่อยนะคะอันนี้พลอยชมพูค่ะ ขุนไก่ตอนนี้จะเป็นเหลือไซส์150 บาทนะคะป้ายแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ต้นลูกเขามีนะคะส่วนอันนี้จะเป็นมนเทียนทองนะคะมนเทียนทองอยู่ที่250 บาท ดาราสวรรค์นี่ค่ะต้นนี้พี่ๆถามกันมาเยอะนะคะก็มีแบ่งอยู่150นะคะ นี่ค่ะ ทรัพย์เศรษฐีนะคะให้ไปที่ต้นละ120 บาทนะคะต้นลูกของเขานะคะ มาด้านนี้กันบ้างนะคะ ด้านนี้จะเป็นนางสุชาดานะคะนี่ค่ะ นางสุชาดาจะอยู่ที่ลูก100 บาทนะคะนางสุชาดา ด้านนี้จะเป็นหยดเลือดนางพิมพ์นะคะ จะอยู่ที่80 บาทนะคะ กำแพงแสนนะคะมีแบ่งอยู่ที่60นะคะเรือนหลวงเนี่ยค่ะต้นแม่เขานะคะต้นลูกเขาก็จะเริ่มกัดสีเรื่อยๆนะคะ ฝนลมมาด้วยนะคะ ลมนิ่งมากแต่ฟ้าร้องนะคะหนุมานออกศึกค่ะอยู่ที่70 บาทนะคะต้นลูก เนี่ยค่ะเมื่อวานลืมพาดูต้นแม่ไก่เดชานะคะไก่เดชาจะมีลูกแบ่งอยู่ที่80นะคะส่วนหนุมานเชิญธงต้นลูกจะอยู่ที่150 บาทนะคะ ไก่ราชาวดีค่ะต้นลูกอยู่ที่50 บาทนะคะ ตามัวๆด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะเงาหนูด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นตาละแม่กุสุมานะคะหนูมีแบ่งอยู่ต้นละ60 บาทนะคะ สุรเสนค่ะมีต้นลูกแบ่งนะคะ ลายดีมากนะคะตอนกลางวันก็แจ่มกลางคืนก็สะท้อนไฟดีนะคะเนี่ยค่ะก็จะมีแบ่งอยู่ที่120นะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยค่ะพี่ๆขอบอกว่าขอดูชัดๆหน่อยได้ไหม นี่ค่ะอันนี้คือสักกะนิมิตนะคะสักกะนิมิตหรือ มัคควานรังสรรค์แผงนะคะแผงแดงทั้งใบแบบนี้นะคะเขาก็จะตั้งชื่อว่าสักกะนิมิตนะคะหนูมีแบ่งอยู่ที่80 บาทนะคะสักกะนิมิต ค่ะ ขาวสมิงค่ะ ขาวสมิงก็จะอยู่ที่150 บาทนะคะ150 นี่ค่ะดาวเพียงดินก็มีแบ่งอยู่ที่50 บาทนะคะต้นลูกเขานะคะอยู่ในกระถาง4 นิ้วค่ะลืมแจ้งเลยนะคะใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0642824363 ได้เลยนะคะ ก็ เมื่อวันนี้นะคะก็อาจจะเป็นพ่อรับนะคะวันนี้อาจจะช้านิดหน่อยต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะเพราะว่า หนูไปสอบนะคะหนูไปสอบก็เลย หายไปครึ่งวันนะคะต้องขออภัยด้วยเลยวันนี้กลับมาเขาปลูกต้นไม้กันเลยถ่ายวิดีโอไม่ทันเลยต้องแวะมาทักทายพี่ๆตอนมืดๆเลยนะคะ อันนี้มัทฉานุ100 บาทค่ะ มีต้นลูกแบ่งนะคะยังไม่ทันให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะกก2นะคะกก2ใครสนใจนะคะ นี่นะคะกก2นะคะกก2ก็จะอยู่ที่80 บาทนะคะ80 บาท มีลูกแบ่งนะคะส่วนทศกัณฐ์ตอนคืนสวยมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ ตอนแรกหนูว่าจะมาผสมดอกด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้หนูออกมาอยู่ข้างนอกคนละฝั่งถนนนะคะยังไม่เห็นต้นไหนผสมได้เลยนะคะวันนี้ แล้วฝนก็จะมาแล้วค่ะถ้าฝนตกชะไปก็จะ ไม่ติดอีกนะคะฟ้าร้องค่ะฟ้าร้อง ดูกันต่อนะคะทศกัณฐ์ค่ะทศกัณฐ์นี่ค่ะ ก็ไซส์ที่ส่งก็จะเป็นไซส์ที่แบบ เริ่มมีกัดจุดกัดสีนิดๆหน่อยๆแล้วนะคะถ้าใครสนใจนะคะทศกัณฐ์150 บาทนะคะทศกัณฐ์ตับรามเกียรติ์ค่ะ อันนี้สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวรอหนูทำจำนวนชุดใหม่ก่อนนะคะไก่สุดสงวนนะคะ อันนี้จะเป็นพญาพันวังนะคะ วันนี้เสียงแห้งหน่อยนะคะ พญาพันวังก็จะอยู่ที่ต้นลูก80 บาทนะคะ วันนี้ก็มีมัคควานด้วยนะคะมัคควานรังสรรค์ก็จะอยู่ที่80เช่นเดียวกันนะคะชายชนไซส์150ยังมีอยู่นะคะอันนี้เป็นต้นแม่เขานะคะ ต้นแม่นะคะ แก้วโกเมนพี่ๆหลายท่านถามมาว่ายังมีอยู่ไหมนี่ค่ะต้นแม่ก่อนนะคะต้นแม่สวยมาก มาแล้วค่ะฟ้ามาแล้วแก้วโกเมนจะอยู่ที่ ต้นละ200นะคะต้นลูกเขา200 บาทนี่ค่ะ นี่อันนี้เป็น อุ๊ย อะไร ลมตีนะคะ อันนี้นางเกาสุริยานะคะนางเกาสุริยาจะมีแบ่งอยู่ที่100 บาทนะคะ100 บาท สวยนะคะนางเกาสุริยา อุ้ย อันนี้เป็นหริพุนชัยนะคะหริพุนชัยก็จะมีแบ่งอยู่ที่250 บาทนะคะกลางคืนกระดูกกัดลายสวยมากนะคะ ม้าเฉียวนะคะ ม้าเฉียวก็จะอยู่ที่ ต้นละ150 บาทนะคะ อันนี้หนูปลูกฟอร์มกอไว้นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะคะ นางจามเทวีนะคะ ใบใหญ่มาก ให้ไปที่ต้นละ100 บาทนะคะ นางจามเทวี เดี๋ยวดูอีกใบหนึ่งเขาด้วยนะคะ นี่ค่ะ100 บาท อันนี้จะเป็นจังหวัดราชบุรีนะคะ มีแบ่งอยู่ที่180นะคะ ตอนนี้กำลังคัดต้นไม้อยู่ด้วยนะคะ ก็ เดี๋ยวมาดูไซส์ดีกว่านะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นไซส์ของสุรเสนนะคะ บางใบก็เริ่มกัดแล้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยนะคะ สุรเสน120อันนี้จะเป็นหยดเลือดนางพิมพ์นะคะ หยดเลือดนางพิมพ์ที่80 บาทนะคะ ไก่ตัวงามที่50 บาทนะคะ พญาพันวังค่ะ อยู่ที่80ค่ะ เสียงลมนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยว หนูค่อยๆไล่ให้ชมนะคะ ชมพูทวีปไม่ป้ายนะคะ ก็จะอยู่ที่50 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ นางสุชาดาก็จะอยู่ที่100 บาทนะคะ ดูสีไทยฮาวอยู่ที่80 บาทค่ะ อันนี้เป็นมงคลทรัพย์นะคะ มงคลทรัพย์จะอยู่ที่80 บาทนะคะ ตอนนี้ไฟดับนะคะ ไฟดับแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นคลิปหน้าเลยนะคะ เพราะว่า ไม่ทันจริงๆนะคะ เมืองขิมพีนะคะ เมืองขิมพี อ๋อโอเคนะคะ เมืองขิมพีหนูให้ไปที่150นะคะ โอเคนะคะ วันนี้ขอปิดคลิปก่อนนะคะ ปิดคลิปก่อน พายุเข้านะคะ ฝนลมมาไฟดับเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ฝนยังไม่มาเลยนะคะ โอเคค่ะ ใคร ลากันไปก่อนนะคะ คลิปนี้นะคะ อาจจะมาสั้นๆ อุตส่าห์จะพามาดูผสมเกสรด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ